รัสเซียยึดฐานที่มั่นยูเครนในโดเนตสค์ตอกหน้าทรัมป์ไม่มีสิทธิ์ขีดเส้นตาย วันที่ 1 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ศึกตัวแทนยูเครนไปต่อแน่ แม้ทรัมป์จะพยายามอ้างว่าต้องการหยุดยิง เพื่อจะช่วยนาโตเติมอาวุธยูเครนแบบสะดวกสบาย มากกว่าที่ต้องการจะหยุดยิงอย่างแท้จริง หรือต้องการสันติภาพจริง ทำไมจึงบอกอย่างนั้น ประธานาธิบดีปูติน เขาไม่เล่นเกมแบบนี้ด้วยนะคะพล็อตนี้ไม่ซื้อ ล่าสุดประธานาธิบดีสหรัฐออกมายอมรับว่ามาตรการคว่ำบาตรรัสเซียครั้งใหม่ของสหรัฐอาจไร้ประสิทธิผลในที่สุด แต่เขาก็ยังยืนยันค่ะ ว่าจะยังคงใช้มาตรการนี้นั่นแหละ เว้นแต่ว่าจะบรรลุข้อตกลงยุติความขัดแย้งในยูเครนในเร็วๆนี้ เมื่อวานนี้มาอีกแล้ว สั่งให้บรรลุข้อตกลงระหว่างรัสเซียยูเครนภายในวันที่ 8 สิงหาคมนี้ทำไปได้เนาะทั้งที่กูรูมาการทุกสายเลย สายเศรษฐศาสตร์ สายภูมิรัฐศาสตร์ สายการเงินเขาเตือนกันสะพัดว่าถ้าทำไปมันประจานตัวเอง หากทำจริงนั้นวอชิงตันนั่นแหละที่จะพินาศเอง ฟังหรือเปล่า คงไม่ดมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียปัจจุบันนี้ เขาดำรงตำแหน่งรองประธานคณะมนตรีความมั่นคงของรัสเซีย สวนปากทรัมป์ทันที ทรัมป์เป็นใคร คุณไม่มีสิทธิ์มากำหนดเส้นตายในศึกครั้งนี้ เพราะสหรัฐคือผู้สนับสนุนหลักของยูเครน มาตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีโจไบเดน และเมื่อทรัมป์มาสานต่อ ก็ทำแบบเดียวกัน เท่ากับอเมริกาเป็นคู่ปรปักษ์โดยตรง เพียงแต่ไม่ได้ประกาศสงครามกับรัสเซียอย่างเป็นทางการ การที่สหรัฐและนาโตโดยประเทศสมาชิก ประกาศส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนโจมตีรัสเซียด้วยลูกยาว คือการมีสถานะเป็นคู่สงครามแล้ว เช่นนั้น รัสเซียจึงมีความชอบธรรมในการตอบโต้วอชิงตันและยุโรปตามความเหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม สหรัฐและทรัมป์กำลังตกอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตายซากเหมือนซอมบี้ ว่าซะแรงเลยนะคะ เมดเวเดฟเนี่ยฟัดจุดอ่อนของสหรัฐและของทรัมป์ด้วย เขาเตือนทางอ้อมว่าหากการเผชิญหน้าทวีความรุนแรงขึ้น มอสโก อาจจำเป็นหันไปใช้ทางเลือกนิวเคลียร์ ถ้าว่ากันแล้วสาธารณชนอาจจะเบื่อหน่ายว่ารัสเซียน่ะขู่อยู่นั่นแหละ แต่ที่จริงรัสเซียบอกแล้วว่านโยบายนิวเคลียร์ของรัสเซียเป็นเพื่อป้องปราม หากถูกทำร้ายทำลายหรือมีแนวโน้มว่าจะทำลายประเทศ เขาสามารถตอบโต้ได้ทันที อันนี้มีการพัฒนาหลักการนิวเคลียร์ให้สอดคล้องความเป็นจริงมากขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นทรัมป์ขู่อยู่ทุกวัน แน่นอน เมดเวเดฟกลับมาโต้นี่ก็แสบพอกัน สงครามน้ำลายระหว่างทรัมป์กับเมดเวเดฟก็มาจากพื้นฐานสถานการณ์ที่เป็นจริง ถ้าทรัมป์ไม่ฟาดปากก่อน เมดเวเดฟก็ไม่ฟาดกลับแบบนี้ มันเป็นเรื่องปกติ ในเมื่อก็ไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะยอมจำนนให้สหรัฐกดขี่ตามอำเภอใจ ขณะที่มีการตอบโต้กันอย่างดุเดือดนะคะ ระหว่าง VIP รัสเซียกับทรัมป์ที่แนวหน้าผลงานการรุกคืบล่าสุดของกองทัพรัสเซียก็สามารถปลดปล่อยฐานที่มั่นสำคัญของยูเครนได้แล้วนะคะ ชาซอฟยานี่รบกันมาหลายเดือน ตอนนี้เตรียมบุกปิดจ็อบปลดปล่อยโดเนสอย่างสมบูรณ์ในไม่ช้าเพราะตีฐานที่มั่นแตกแล้ว เมืองใกล้ๆก็ไม่นาน หลังจากการสู้รบเป็นเวลาหลายเดือน กระทรวงกลาโหมรัสเซียมาแถลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้นั่นแหละ บอกว่าการตีเมืองฐานที่มั่นชาซอฟยานี้เป็นผลงานจากการรุกของกลุ่มกองกำลังภาคใต้ของรัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารจากทาสนะคะ เขาบอกว่ากองกำลังรัสเซียในชาซอฟยาได้ทำลายกองกำลังยูเครนในพื้นที่นี้ซึ่งถือว่าเป็นกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การต่อสู้ในปฏิบัติการพิเศษนี้ ถ้าพูดถึงขนาดนี้แสดงว่าจำนวนทหารยูเครนต้องมาก เขาบอกว่าข้อเท็จจริงคือสู้กับกำลังพลฝ่ายศัตรูหลายพันนาย เรียกว่าเป็นระดับกองพลนะคะ ถ้าหลายพันนายก็คือหลายกองพันนั่นเอง แต่ที่สุดก็แพ้ อิกอร์ คิมาคอฟสกี้ที่ปรึกษาหัวหน้าสาธารณรัฐประชาชนโดเนส เขาบอกว่าการล่มสลายของชาซอฟยาจะส่งผลให้การป้องกันของยูเครนในคอนสแตนตินอฟกา ดรูสคอฟกา และสลาฟยันจะล่มสลายตามไปด้วย นั่นแหละค่ะเป้าหมายที่จะผลักดันให้ปลดปล่อยโดเนสแบบสมบูรณ์ใกล้เข้ามาแล้ว พันเอกอนาโตลี มาตเวซุก ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและทหารผ่านศึกในอัฟกานิสถานและซีเรียของกองทัพรัสเซียนะคะ เขาพูดถึงการสูญเสียชาซอฟยา บอกว่าเสียเมืองฐานที่มั่นนี้จะส่งผล 3 ประการต่อการปกครองของเคียฟ กองทัพเคียฟอ่วมค่ะ มีอะไรบ้าง ประการแรก มันคือความพ่ายแพ้เชิงสัญลักษณ์ที่ให้คำตอบชัดเจนว่ายูเครนแพ้แล้ว รัฐบาลเสื่อมเสียชื่อเสียงสิ้นเชิงในหมู่สายตาประชาชนยูเครนแน่ เพราะว่าปีที่แล้วหนักก็คืออซอฟเทลมาริโอโปลปีนี้ชาซอฟยา เรียกว่าเป็นความพ่ายแพ้เชิงสัญลักษณ์ที่มีหลักฐานอย่างชัดเจน ประการที่ 2 ความพ่ายแพ้ทางการเมือง ระบบการปกครองของเซเลนสกี้ได้แสดงให้เห็นถึงความไร้ความสามารถที่จะควบคุมกองกำลัง ที่จะควบคุมทหาร และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์อย่างเหมาะสมและเฉลียวฉลาดพอ ก็คือแพ้รัวๆ ที่ฮือฮากันมีตอนบุกเคิร์สเท่านั้น ที่บุกได้ก็เป็นกองกำลังผสมนาโตซะด้วย ไม่ใช่กองทัพหรือกองกำลังทหารของยูเครนล้วนๆ ประการที่ 3 นี่คือบทสรุปของความพ่ายแพ้ทางทหารที่ชัดเจนของยูเครน กองกำลังของยูเครนกลุ่มหลักในทิศทางโดเนสทางตอนใต้ถูกโจมตีราบคาบ ส่งผลให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าต่อไปนี้ยูเครนจะเสริมกำลังป้องกันในภูมิภาคไหนและอย่างไร ส่งผลให้เกิดความไม่ชัดเจนว่ายูเครนจะไปเสริมกำลังป้องกันในภูมิภาคใด และก็จริงๆแล้วเหมือนถูกบังคับให้ต้องย้ายหน่วยที่พร้อมรบคือมีฝีมือดีๆจากภูมิภาคหรือพื้นที่อื่นๆ เรียกว่าต้องถอนจากเคอร์ซอนและซาโปริเซียมาแน่นอน หมายถึงกองกำลังที่ค่อนข้างมีฝีมือหรืออาซอฟหรือกลุ่มคราเคนที่เป็นหัวรุนแรงแล้วก็มีฝีมือผ่านการรบ ไม่สามารถเอานักรบแนวหน้าซึ่งไปไล่บี้บังคับมา ซึ่งยังไงก็สู้รัสเซียไม่ได้ สถานการณ์ในแนวหน้ามันบอกอะไร มันบ่งบอกค่อนข้างชัดเจนค่ะ ว่าตอนนี้รัสเซียรุกคืบหนัก และใกล้รุกฆาตปลดปล่อยโดเนสได้อีกไม่นาน หลังตีฐานที่มั่นเซชอฟยาแตกนี้แหละ ขณะที่ทรัมป์ยังคงฟาดงวงฟาดงาไปเรื่อย นับวันก็แฉจุดยืนที่แท้จริงของสหรัฐได้เลย ว่าที่จริงแล้วต้องการทำลายล้างรัสเซียอย่างถึงที่สุด ไม่ใช่เหมือนอย่างที่ทรัมป์แสดงท่าทีว่าเป็นมิตรที่ดี ช่วยรัสเซียคุยกับรัสเซียได้ ที่จริงไม่ใช่เช่นนั้น เพราะว่า elite ในสหรัฐไม่ได้ต้องการญาติดีกับรัสเซีย รวมทั้ง elite ทั้งในสหราชอาณาจักรก็เช่นกัน หรือในนาโตเพียงแต่ยืมมือยูเครนและนาโตมาออกหน้า ว่าสองกลุ่มเนี้ยจะลุยรัสเซีย สหรัฐมาเป็นตัวกลางอย่าศึก ที่จริงใครๆเขาก็เริ่มรู้มานาน ว่าสหรัฐนั่นแหละค่ะคือตัวการหลัก หากนาโต้เปิดฉากลุยรัสเซียเมื่อไหร่ คราวนี้วอชิงตันไม่รอดแน่ค่ะ